สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2TheKop นะฮะ ก็จะมาคุยกันหลังเกมที่ต้องบอกว่าแม่งโคตรดราม่า คือต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าไม่สามารถจะไลฟ์หลังเกมได้เพราะไม่งั้นมันจะมาเป็นสวนสัตว์จริงๆนะ <laughs> คือตอนนั้นผมหัวร้อนมากเลยนะ ก็ ไปทำการทำงานกลับมานะฮะ ก็เย็นลงแล้วก็มานึก ทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Liverpool ของเรานะ จบเกมนะ Liverpool ในแมตช์ที่สำคัญมากๆต้องการ3แต้มโคตรๆ พลาดท่าครับ พลาดท่าเสมอ ให้กับนิวคาสเซิลโดยที่รูปเกมตลอดตีไปเลยว่า80นาทีเหนือกว่าโคตรๆมีเพียงประมาณ10นาทีเท่านั้นแหละที่มันจะดูแกว่งกว่าเขาตอนช่วงท้ายเกมและเป็นทุกเกมนะ เสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1ในบ้านนะครับ ก็ ในความคิดส่วนตัวนะเจอร์เก้นคล็อปวันนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ในเรื่องการวางแท็กติกแล้วก็ 4-2-3-1 เนี่ย มันใช้ได้ผลกับทีมที่มีที่ เล่นรถบัสนะครับดูแล้ววันนี้นิวคาสเซิลรถบัสมา ถึงจะไม่ใช่รถบัส 100% เพราะว่าเขาก็พยายามจะสวนขึ้นมาบ้างแต่ว่าแผนเนี้ยมันใช้กับทีมที่ต่ำเขาเรียกว่าอะไร คุณภาพนักเตะต่ำกว่าได้ คือเห็นว่าเนี่ยประโยชน์ของแมตช์เนี้ยมันมีข้อหนึ่งละข้อนี้ แล้วก็ สิ่งที่ Liverpool พลาดในวันนี้ มีเพียงแค่ผมต้องพูดว่า2อย่างแล้วกันอย่างหนึ่งเลยคือ มึงใช้โอกาสกันเปลืองมากเปลืองแบบคือถ้าใครดูในเพจ จะมีอยู่น่าจะประมาณช่วงนาทีที่30มั้งตอนที่ ซาร่าไอตอนที่มาเน่ ซาร่าจ่ายแล้วมาเน่หลุดแล้วก็ไปล็อกเข้ามือเขาอะ คือผมก็พิมพ์ไปเลยว่าวันนี้มึงใช้โอกาสเปลืองน่ากลัว นะครับแล้ววันไหน Liverpool ใช้โอกาสเปลืองทีไรเนี่ยมันจะอย่างนี้ดีแล้ววันนี้มันเป็นวัน อะไรก็ไม่รู้อะคือ ทุกอย่างไม่เป็นใจเลยอะไม่เป็นใจเลยคือนำเร็วเฮ้ยนำเร็วเราก็นึกว่าเดี๋ยวมันจะมาแล้วรูปเกมคือมันน่ามามากๆแต่ กลายเป็นว่านักเตะ ยิงป๊อกยิงแป๊กกันอะไรก็ไม่รู้อะวันนี้โชต้าเนี่ยเป็นวันที่ต้องเรียกว่าจังหวะ จะโคนมันไม่ลงตัวจริงๆโชต้านี่น่าสงสารนะจริงคือเขาคงหงุดหงิดตัวเองอะว่าทำไมวะทำไมมันต้องเป็นวันนี้วะคือแบบ การที่เปลี่ยนโชต้าออกเนี่ยเขาทำถูกนะครับเพราะว่า โชต้า จังหวะผิดหมดเลยวันนี้เตะวืด วิ่งหาตำแหน่งอะไรดีหมดแต่ว่าจังหวะจบมันไม่โดนอะมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ลูกที่น่าจะได้อย่างลูกที่โมซาร่าหลุดเดี่ยวไปตอนที่ไอ้บ๊อบบี้จ่ายให้นาที30มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คือถ้าลูกนั้นน่ะเป็นซาร่าปีที่แล้วมึงไม่เหลือยังไงก็ไม่เหลือนะแม่งยิงไปติดเขาใช่โอ้โหแบบอะไรวะหลุดเดียวนะเฮ้ย แล้วก็มาเน่ไอ้ลูกที่ผมก่อนบอกว่าเปลืองอ่ะคือลูกนั้นอ่ะถ้าเป็นณเดชน์แต่ก่อนนะมันไม่ล็อกหลบหรอกมันยิงจังหวะแรกสวนเข้าไปแล้ว ก็ มันเป็นได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ พอจบครึ่งแรก 1-0 เนี่ยผมก็คิดในใจแล้วเฮ้ยเอาละกูโดนแน่ๆวันนี้มันต้องเหมือนแมตช์ลีดแน่ๆเลย แต่วันเนี้ย ต้อง ชมทีมอย่างนึงว่าวันเนี้ยทีมเล่นได้ดีกว่าแมตช์ที่เจอลีดเยอะเลยนะคือเจอลีดอ่ะครึ่งหลังเราโดนบทชิบหายไปป่วงเลยแล้วเราหมดแรงเราถึงได้โดนตีเสมอแต่วันเนี้ยที่เสียประตูเพราะเราแบบเขาเรียกว่าเราลนอ่ะเราเต้นอ่ะ คือแบบเฮ้ยมึงจะลนกันทำไมวะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะตำหนิเชนคอปอย่างหนึ่งคือไอ้ลูกที่พอวิลสันมันโดน VAR จับว่าแฮนด์บอลใช่ป่ะอันนั้นก็โชคดีแล้วแบบเฮ้ย มึงไม่โดนแล้วทำไมมึงไม่เปลี่ยนตัววะโควต้าเปลี่ยนตัวเหลืออีกหนึ่งที่อ่ะ คือมึงเอาใครลงมาก็ได้มึงจะเปลี่ยนโกยังได้เลยตอนนั้นนะเปลี่ยนลงมาก่อนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ดึงโมเมนตัมของนิวคาสเซิลนี่มัน down ลงมาสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นอ่ะ ถ่วงเวลาอีกนิดนึงก็ได้คือเฮ้ยมึงรอดแล้วเรียกใครลงมาก็ได้มึงจะเอาใครล่ะในมานั่งอ่ะ มึงจะเอาเนโก้วิลเลียมลงมาก็ได้เอาไอ้ลีดวิลเลียมลงมาให้มันหลังแน่นๆเอากองหน้าออกยังได้เลย คือจะเหลือโควต้าเปลี่ยนตัวหนึ่งคนไว้เปลี่ยนเกมหน้าหรืออย่างไรก็ไม่เข้าใจเจอร์เกนคล็อปจุดนี้อันเนี้ยที่คล็อปหน้าโดนตำหนิหนึ่งจุดคือตรงนี้ผมว่าคล็อปอยู่ดีๆคล็อปมันทำไมคล็อปไม่เก่าวะนะ แล้วก็ ทีมเราอ่ะเฮ้ยไอชุดเนี้ยมันผ่านแชมป์แชมเปี้ยนลีกถูกป่ะ แชมป์พรีเมียร์ลีกใช่ป่ะ ทำไม มันไม่รู้จัก ครองบอลถ่วงเวลาวะ คือเห็นแหละว่าตอนช่วง10นาทีสุดท้ายพยายามจะทำกัน คือแบบถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาเราก็โล่งใจแล้วเฮ้ยโอเคเริ่มจะคุมเกมแล้วกลายเป็นว่าพอนิวคาสเซิลเขาเปลี่ยนไอ้คาร์ลวิลสันลงมาน่ะเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นอื่นเลย และไอ้เราไอ้ ไม่อยากจะด่าน้องนะไอ้เคอร์ติสโจนอ่ะเคอร์ติสโจนลงมาเนี่ย จังหวะแรกเลยไก่จินี่ คือจินี่ไอ้บอลอยู่ที่จินี่กำลังจะบุกขึ้นมา มองกับโจนมองว่าไอ้จินี่จ่ายเบาไอ้โจนวิ่งเลยเขาตัดได้ปั๊บเขาบุกอีกชุดใหญ่ๆโดนไปอีกหนึ่งชุด แล้วก็จังหวะที่ตอนจะหมดเวลาอยู่แล้ว ไอ้โจนได้บอลมาวิ่งวิ่งวิ่งคือไม่จำเป็นต้องรีบเล่น ไม่ต้องเป็นต้องจ่ายให้ซาร่าเพื่อจะไปหลุดยิง 2-0 หรืออะไร มึงเก็บบอลไว้ก็น่าจะจบแล้ว ไปจ่ายแล้วเขาตัดบอลได้ครับพอเขาตัดบอลได้สวนมาอีกโดนบอมมาอีกเอาเข้าไป แล้ววันเนี้ยคาบักเล่นดีเล่นดีทั้งเกม ก็เลยกลายเป็นแพ้ไปได้อย่างนั้น เพราะว่ามันไม่เสียเพราะว่ากองหลังไงแต่จริงๆแล้วถ้ามองกันให้แฟร์ๆนะครับ วันนี้กองหน้านะกองหน้าต้องรับไปเต็มๆเลย กองหลังเนี่ยคือถ้าพูดจริงๆก็คือทำไมมึงไม่ยิงให้มันเยอะๆให้กูสบายใจหน่อยวะอะไรประมาณนี้เข้าใจอารมณ์ผมไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือรับด้วยกันทั้งทีมมาแหละแต่ว่า สิ่งที่อยากจะตำหนิจริงๆก็คือแบบโอ้โหทำไมมึงไม่เก๋ากันเลยวะ คือแบบเฮ้ยมึงคือนักเตะชุดนี้มันเป็นแชมป์มาก่อนแล้วอะมันเป็นแชมป์เฮ้ย มันต้องมีจังหวะจากโคนการดึงเกมแล้วไม่ใช่ไม่เคยทำ Liverpool ยุคหลังๆมันผ่อนเกมเป็น ก็ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงหลังๆนี้แม่ง10นาทีสุดท้ายมึงพร้อมเสียประตูทุกเกมเลยอะแล้วมึงยิงได้แค่ลูกเดียวทุกเกมเลยมันก็จะเหลืออะไรมันก็จบเสมออย่างนี้ทุกแมตช์นะครับ นะ ก็ เอาเป็นว่า นะก็นี่ถือว่าเย็นลงมาเยอะแล้วนะ <laughs> คือถ้าเกิดไลฟ์หลังเกมเลยแม่งโอ้โหมาเป็นหลวนสัตว์แน่ๆเลย นะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้ top four เนี่ยแทบจะ สิ้นหวังเลยเพราะว่าเชลซีเขาก็ชนะเวสต์แฮม ใช่ครับที่เขาหยุดเวสต์แฮมให้เราแต่ว่าเราก็ตามเวสต์แฮม1แต้มถูกปะ แข่งเท่ากันแต่ ตามเชลซี4แต้มอ่ะแล้วถ้าเชลซีมันไม่พลาดเลยถึงเกมมันจะยากก็เถอะแต่ถ้ามันไม่พลาดเลยเลสเตอร์ไม่พลาดเลยมึงจะเอาอะไรไปทันเขาล่ะครับแล้วแมตช์หน้าเราเจอแมนยูด้วยเจอแมนยูจะเอาอะไรไปชนะเขาวะ ฟอร์มแบบเนี้ย คือจะกลับมาคิดกันได้อีกทีนึงว่ามีโอกาสติด top four นะครับ แมตช์เจอแมนยูต้องชนะแล้วลุ้นให้เพื่อนสะดุดด้วย มันหลายต่อว่ะก็ตอนนี้ก็คือในใจผมนะ top four แม่งไม่ได้แล้วจากตอนแรก ที่ไลฟ์ไป ล่าสุดเนี่ยบอกว่าน่าจะได้สักประมาณ 50% นะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นใจหมดเลยตารางไอ้เขาเรียกอะไรการไอ้โปรแกรมการแข่งขันนู่นนี่นั่นแม่งเสมอลีดอ่ะเสมอลีดก็โอเค เราก็คิดว่าอ่ะโอเคมันก็ลีดมันเนี่ยนะ มันเป็นทีมวิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วเข้าใจได้แต่นิวคาสเซิลเนี่ยเราแม่งเหนือกว่าแบบทุกกระบวนท่ามึงยิงทิ้งยิงขว้างกันเองอะก็ไม่รู้ทำไม นะดูบับก้าไอ้ดูบับก้ามันไม่ได้ super save นะเว้ยมึงยิงติดมันเองทุกลูกเลยไม่มียิงทางยิงเหี้ยอะไรเลยยิงติดอย่างเดียวไม่เข้าใจทำไม เหมือนกันนะ ใช้โอกาสเปลืองมากมีโอกาสยิง22ครั้งตรงกรอบ9ครั้งเป็น1ประตูแค่นั้นเอง ส่วนนิวคาสเซิลยิงไม่น่าจะเกิน5ครั้งหรือมั้ง แม่งได้ลูกนึงนะ ก็นะครับก็เป็นแฟน Liverpool ก็ต้องนิดนึงนะ เขาเรียกว่าอะไรต้อง จิตใจไม่ต้องเข้มแข็งอะปีนี้แม่งเป็นปีระยำหมาอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องยอมรับตรงจุดนี้นะครับก็ สำหรับผมนะถ้าแมตช์หน้าเจอแมนยูแล้วไม่ได้3แต้มนะ อย่าไปบอลยุโรปเลยดีกว่าแม้แต่ยูโรป้ามึงอย่าไปเตะมันไม่เรื่องหัดเสียพลังวัดเปล่าๆไม่ต้องเตะ มาหลุดให้แม่งหลุดไปเลยหลุดวิ่นไปเลยเตะในพรีเมียร์ลีกปีหน้าแล้วก็เอาถ้วยในประเทศเอาเน้น แชมป์ลีกอย่างเดียวพอดีกว่านะครับถ้าเกิดจะหลุดขนาดนั้นแล้วในความคิดผมนะ คือไม่อยากตื่นมาดูบอลวันพฤหัสอ่ะเพื่ออะไรวะ มาเตะถ้วยกระดอกกระแดกแล้วเดี๋ยวก็ส่งตัวสำรองลงนู่นนี่นั่นแม่งตกไปเข้ารอบลึกๆแล้วไปตกอีก เสียกำลังวัดเปล่าๆแล้วไม่รู้ปีหน้ามันจะโปรแกรมการแข่งขันมันจะแน่นเหมือนปีนี้ด้วยหรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันอีก ใช่ไหมครับ ก็ในความคิดผมนะถ้าไม่ติด ถ้าไม่ชนะแมนยู ก็มึงส่งเด็กลงไปเลยแล้วกันนะเอางี้เถอะเอาเด็กๆลงมาไอ้ชื่ออะไรนะ ไอ้มูซิลัสกี้อะไรนะเอาแม่งมาลอง เอามาลงไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ลองเด็กลองอะไรกันไปเลย ดีกว่านะในความคิดผมแล้วก็เตรียมทีมไว้สำหรับปีหน้า นะครับแล้วก็เล่นแต่ในลีกเหมือนตอนเชลซีเขาตอนนั้นได้แชมป์มั้งเขาไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกใช่ป่ะ เอาโมเดลเดียวกันมาใช้เลยนักเตะได้พักเยอะๆ เพราะปีนี้กรอบจริงๆ สงสารล็อบโบ้ผมสงสารล็อบโบ้มากและอีกอย่างหนึ่งพูดถึงนักเตะ ไอ้วันไปวันละจินนี่เนี่ย คือผมเข้าใจแล้วว่าแฟนคลับจินนี่แม่งคงเยอะนะ ในเพจผมก็น่าจะเยอะแต่ว่าผมอะในความคิดผมอะคือจินนี่เว้ยเราก็รู้กันทั้งสองฝ่ายรู้กันทั่วโลกว่ามึงไม่อยู่แล้วใจมึงก็ไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่ที่ Liverpool พยายามยื่นครั้งสุดท้ายผมน่าจะเมื่อประมาณปีใหม่อะไรเงี้ย คือหลังจากนั้นมาจินนี่ฟอร์ม drop เรื่อยๆนะครับแล้วก็ หายไปจากเกมเนี่ย 2-3 แมตช์ล่าสุดนี่คือแม่งไม่เห็นเลยคือเหมือนเล่น10 คนนะจินนี่แม่งหายไปไหนวะ หลายเกมแล้ว แต่ จินนี่เป็นเหมือนเป็นลูกรักของเจนคล็อปผมก็ไม่เข้าใจว่าคล็อปจะดันเขาทำไมอีกในเมื่อ ก็รู้กันอยู่ว่า สุดท้ายแล้วต้องแยกจากกัน สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ เตรียมทีมลงปีหน้าเลยส่งเคิร์ติสโจนส่งเกต้ามึงจะเล่นกากอะไรลงมาเอาลงมายังจะดูดีกว่าในความคิดผมนะดีกว่าไปเอาคนที่เล่นเหมือนแบบไม่มีใจแล้วอะทีนี่รอไปบาซ่าแล้วตอนเนี้ยไม่มีเหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะครับ มาเน่นี่ก็ ผมคิดว่าอย่าไปว่าอะไรเขามากคือไม่ใช่ว่าเตะต้องไม่ได้นะแต่ว่า คนเป็นฟอร์มตกต้องยอมรับว่ามาเน่นี่ตอนนี้ฟอร์มตกน่าจะหายจริงๆผม พิมพ์ติดตลกว่าเฮ้ยไปเชิญเข้ามาเมืองไทยมาบ่ายสี่สู่ขวัญหน่อยที่ขวัญแม่งกระเจิงหมดละคือไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรเลยตอนเนี้ย นะครับเพราะปกติมาเน่จะมีลูกยิงไกลอะไรให้เราเห็นบ้างใช่ป่ะทีนี้ปีนี้แม่งไม่กล้ายิงเลยเพราะว่า ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาความมั่นใจเขาหายไปเยอะมากๆสเต็ปมันผิดไปหมดอ่ะมันผิดเพี้ยนไปหมดจังหวะมันผิดเพี้ยนนะก็ปีหน้ามาเน่คงจะกลับมาได้หวังว่านะครับแต่ว่าอย่าไปแบบ แช่งชักหักกระดูกขับใส่ไล่ส่งเขาเหมือนไอ้คนไอ้นักเขาเรียกอะไรวะไอ้เรียนคีย์บอร์ดคนหนึ่งอะประเทศ หาอะไรก็ไม่รู้ ไปพิมพ์ใน IG ของไอ้มัสมันเซอร์แม็กซิมันอะว่าเนี่ยอยู่ย้ายมา Liverpool ได้ไหมแล้วก็เอามาเน่ไปไกลๆที่อื่นคุณจะบ้าเหรอโดนแม็กซิมันด่าไปว่า คุณให้ความเคารพนักเตะของคุณเองด้วยคุณให้ความเคารพมาเน่ด้วยผมอะยัง ยังเขาเรียกว่าอะไรคลาสอะยังห่างกับมาเน่อีกไกลอะไรประมาณเนี้ยให้เกียรติเขาบ้างว่าทำอะไรให้คุณมันตั้งเยอะตั้งแยะมึงโดนเขาด่าไปสมน้ำหน้ามึง ทำอะไรไม่คิด ไอ้พวกไอ้ อยากจะด่าไอ้พวกไอ้กองเชียร์ รถทัวร์อะไรพวกเนี้ย แม่งเกาะมาช่วงได้แชมป์แค่นั้นน่ะนะ ไม่เคยเจอตอนมีกองหน้าเป็นไอ้โวโลนินเลยสิ บ้าไปแล้ว นะคือ Liverpool เรามีช่วงแย่กว่านี้เยอะครับแต่ว่าแค่ช่วงนี้เรามันหลายๆอย่างมันทับถมกันมาเนาะ นี่ก็บ่นไม่หยุดเลยเนี่ยผมเนี่ยบ้าไปแล้วบ่นมา10 กว่านาทีแล้วเนี่ย อ่ะแล้วก็ หลังเกมก็ ผมก็ดูเซ็งๆไปนั่งเล่นนู่นเล่นนี่ไปเซ็งๆกันนอนไม่หลับแล้วอ่ะ ก็ เจนคอปนะครับก็ให้สัมภาษณ์ ก็สงสารเจนคอปนะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ย คุณ คิดว่าเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้ Liverpool ชอบเสียประตูท้ายเกมทำไมไม่เก๋าเหมือนแต่ก่อนทำไม ไม่สามารถจะเขาเรียกอะไรประวิงเวลาได้เขาก็บอกว่า I don't know เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ถอนหายใจเขาก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามแผนเราทำมาได้ดีแต่เราจบสกอร์ไม่ได้เรายิงไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันเข้าใจไหมครับเขาก็พูดเหมือนนั้นอ่ะ ก็คือเอาจริงรูปเกมแม่งไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลยมันยิงกันไม่ได้เองคือไปโทษโค้ชไม่ได้นะตรงนี้ต้องนักเตะอ่ะถูกป่ะ คือปล่อยไปแล้วแต่นักเตะมันทำไม่ได้อ่ะให้ทำไงวะ คอปเนี่ยโดนตำหนิอย่างนี้ที่ผมบอกไปคือไม่เปลี่ยนตัวตอนวิลสันมันโดนลิฟประตูอ่ะเก่าสักนิดหนึ่งมึงมีโควต้าอีกตัวหนึ่งมึงถ่วงไว้ดิวะอันนั้นเสียดายช่างมัน ให้อภัยไปนะ JK แล้วก็ คำประโยคหนึ่งที่คอปพูดหลังสัมภาษณ์เขาบอกว่า คือถ้าเราเล่นกันได้แค่เนี้ยนะฟอร์มคือแบบฟอร์มการเล่นทำได้แค่เนี้ยยิงประตูได้แค่เนี้ย ก็อย่าไปเลยแชมเปี้ยนลีกมันไม่เหมาะสมมันไม่คู่ควรกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยเขาก็ยอมรับนะครับ ก็นะเราเองก็ต้องยอมรับความจริงกันด้วยตรงจุดนี้ว่า โอกาสมันยากแล้วล่ะอยู่ที่ตัวเอง5แมตช์สุดท้าย แม่งตามเชลซี4แต้มตามไอ้เลสเตอร์6ป่าวะ ประมาณนั้นอ่ะก็ต้องรอแบบประเด็นคือต้องให้เขาพลาดเองอ่ะต้องให้เขาพลาดด้วยแล้วตัวเองแม่งอย่าสะดุดด้วยแล้วมึงสะดุดมา2แมตช์หาย4แต้มเฉยๆอะไรวะก็คือเรายังทำเองไม่ได้ครับแล้วจะไปพึ่งจมูกชาวบ้านเขาหายใจตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้นะ ก็เอาเป็นว่า ทำใจนะทำใจ แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าจะไม่ติดแชมเปี้ยนลีกก็หลุดไปเลยไม่ต้องไปยูโรป้าหรอกเสียเวลา นะครับ แล้วก็มีข่าวดีก็อย่างที่บอกก็คือน่าจะได้โกนาเต้มาแล้วค่อนข้างจะ 100% ปีหน้าก็ มีข่าว2อย่างคือน่าจะได้โคนาเต้แล้วน่าจะเซ็นคาบักวันนี้เล่นดีมากๆนะครับเล่นดีมากๆเขาขาดแค่ประสบการณ์กับความนิ่งแค่นั้นเอง คาบักยังมีเต้นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าวันนี้เล่นดีมากช่วย Liverpool เยอะมาก นะครับ คือเอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในคนที่เล่นดีสุดๆในเกมเนี้ยของเราวันนี้มีคาบักเตียโก้แล้วก็ซาร่าที่ค่อนข้างจะเด่นนะที่เหลือ นั้นเบเบ ลอบโบนี่กรอบมากผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคล็อปไม่ลองใช้ซิมิคาสวะให้ลอบโบพักบ้างก็ได้ในบางเกมอ่ะก็เอานะ เราก็ไม่ใช่โค้ชแม่งเก่งหลังเกมอยู่นั่นแหละปากกูเนี่ยอ่ะ เอาเป็นว่าขอบ่นไว้แค่นี้แล้วกันก็ขอให้แฟนๆ Liverpool ทุกคนนะก็ใจเย็นๆนะครับก็ ช่างมันอะไรผ่านไปแล้วก็มาระบายกันตรงนี้แหละ ก็หัวอกเดียวกันนะเนาะก็นะครับ เราก็รักของเราแต่ว่ารักให้มันถูกทางอะไรที่มันไม่ดีก็ว่ากันได้ฟุตบอลมันแสดงความคิดเห็นนะแต่จะไปด่าพ่อด่าแม่ด่าเสียสาเสียเทเสียโดยไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ คือก็ต้องมาดูหลักและเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ไปจ้างชักแหกกระดูกเขาสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาให้กำลังใจเขาเหมือนเดิม นะ ก็ you will never walk alone ครับผมพูดผิดถูกแล้วกูเนี่ยyou will never walk alone นะฮะพี่น้องฮะไปด้วยกัน จะไม่ติด top four แม่งก็ไม่ติดไปด้วยกันนี่แหละ แต่ผมว่ายาก โอกาสยังมีแต่ยากอยู่ที่แมตช์เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าผ่านได้ ค่อยมาว่ากันใหม่สำหรับวันนี้เอิร์ธ 2TheKop ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ